สวัสดีครับผม Airria ยี่สิบสี่ Channel นะครับที่ก็กลับมากันแล้วสำหรับการรีวิวกันดั้มเดอะของเล่นของเจ๋งๆอีกเช่นเคยกันนะครับผมเป็นยังไงกันบ้างครับช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงอีกแล้วครับผมอยู่ดีฝนก็ตกอยู่ดีแดดก็ร้อนอยู่ดีเดี๋ยวก็หนาวนะครับทุกคนก็เวลาไปไหนก็ระมัดระวังเรื่องสุขภาพกันด้วยนะครับเพราะช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยมากแล้วก็ระวังเวลาการเดินทางด้วยเวลาเพราะช่วงนี้ชอบเกิดเหตุการณ์แบบคนจิตไม่ค่อยปกติมาทำร้ายเราโดยไม่รู้ตัวก็เวลาเดินทางไปไหนก็ระมัดระวังมองซ้ายมองขวาด้วยนะครับพยายามอย่าเล่นมือถือตอนเดินบนทางเท้านะพยายามมองข้างหน้าไว้ดีกว่านะครับเพราะเราไม่รู้ว่าจะเกิดภัยร้ายต่อเราเมื่อไหร่นะครับก็พยายามป้องกันตัวเองด้วยแล้วว่าระมัดระวังตัวเองด้วยนะครับก็มาวันนี้ก็จะเป็นการรีวิวกันดั้มจากงาน Entry Grade อีกแล้วนะครับช่วงนี้ Entry Grade บ่อยมากเพราะว่างานมันต่อง่ายครับว่ามันต่อง่ายก็เลยต้องชอบต่อครับตัวนี้เป็นตัวปู่และเป็นตัวสีพิเศษด้วยอ่าโอเคก่อนจะไปดูว่าจะเป็นตัวอะไรนั้นก็อย่าลืมกด Like กด Share กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับผมอ่าโอเคเพื่อเป็นการเสียเวลาครับเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะครับผมว่าตัวนี้ ผมจะรีวิว ไอ เจ็ดสิบแปด สีอะไรนะครับผมไป มาเรามาดูกันดีกว่าผมวันนี้ผมจะรีวิวเจ้าตัวนี้ครับฟิงนี่เป็น อาร์ เอ็กซ์ เจ็ดสิบแปด สอง นะครับจะเป็นตัวสีเอ่อ Gundam Base Color นั่นเองนะครับผมก็จะเป็นสีพิเศษของทาง Gundam Base ในประเทศไทยนะตัวนี้ผมซื้อมาในราคาที่ สามร้อยสิบห้า บาทครับที่สยามสแควร์นะครับแถวกรุงเทพมหานครเรานี่เอง Gundam Base นะครับเอาผมตัวนี้เป็นงาน Entry Grade เหมือนเดิมครับไม่ต้องติดกาวไม่ต้องตัดไม่ต้องทาสีนะครับเพราะตัวนี้สีชัดออกมาเรียบร้อยสติ๊กเกอร์มีมานิดเดียวเองครับอ่ะโดยชื่อเต็มๆเขาก็คือ Gundam Base Limited อาร์ เอ็กซ์ เจ็ดสิบแปด สอง Gundam The Gundam Base Color นะครับก็คือสีพิเศษจากทาง Gundam Base นั่นเองนะครับผมอ่ะอันนี้ก็จะเป็นสัญลักษณ์ Gundam Base อ่ะเรามาดูข้างกล่องเดียวกว่าข้างกล่องก็จะไม่มีอะไรนะก็ Entry Grade เหมือนเดิมก็จะบอกว่าเราต่อมาแล้วสีจะเป็นอย่างนี้นะจะเป็น Gundam Base Limited Edition นะก็จะเป็นสีพิเศษนะครับก็ไม่ต้องใช้ครีมครับใช้มือหักได้เลยนะครับประกอบมาแล้วจะเป็นอย่างนี้นะครับข้างบนกล่องก็ไม่มีอะไรจะเป็นกล่องเล็กๆอย่างนี้ไม่มีอะไรใหญ่มากจะไม่เหมือนนูกันดั้มเออผมจะบอกว่าผมอ่านชื่อกันดั้มผิดผมต้องขอประทานอภัยด้วยนะครับผมไปแก้ชื่อแล้วในคลิป <laughs> อ่านนูกันดั้มเป็นวีกันดั้มได้ไงก็ไม่รู้นะครับอันนี้ราคาสามร้อยสิบห้าบาทนะครับตัวนี้จะราคาค่อนข้างที่จะแพงนิดนึงเพราะอาจจะเป็นสี limited นะครับผมนี่จะเป็น high grade นี่ราคาจะสูงกว่านี้เยอะนะครับอ่ะโอเคเรามาดูในกล่องที่ผมว่ามันจะมีกี่ถุงครับเปิดเลยอันนี้ไม่หมดหนึ่งถุงนะครับสองถุงเท่านั้นเองนะครับต่อไปก็จะเป็นใบคู่มือใบประกอบนั่นเองนะครับอ่ะเรามาดูดีกว่าก็จะเป็นเหมือนเดิมครับสีแดงก็จะเป็นส่วนหัวนะครับสีน้ำเงินก็เป็นส่วน body สีเขียวจะเป็นส่วนแขนส่วนสีชมพูก็จะเป็นเอ่อช่วงสะโพกนะครับช่วงสีม่วงก็เป็นช่วงขาเหมือนเดิมนะครับแล้วมาดูในแผงกันดีกว่าเขาจะมีทั้งหมดหนึ่ง สอง สาม สี่แผงนะครับแผงรวมใหญ่ๆนะเขาจะแยกแยกออกมาเป็น เอ หนึ่ง เอ สอง อยู่ในแผงเดียวกันนะครับ เอ สาม เอ สี่ ก็อยู่ในแผงเดียวกันก็เราสามารถดึงหักครึ่งออกมาได้เลยนะครับโอเค บี หนึ่ง บี สอง ก็เหมือนกันครับ บี สาม บี สี่ อ่าประมาณนี้สติ๊กเกอร์มีมาให้หนึ่งอันนะครับโดยประกอบก็ตัวนี้ก็เหมือนเดิมครับไม่น่าจะยากอะไรสำหรับงาน Entry Grade นะครับโอเคไม่เป็นการเสียเวลาครับแต่เราไปดูกันดีกว่านะผมว่ามันจะมีแผงอะไรกันบ้างครับโอ เค มาเรามาเริ่มเริ่มต้นกันที่แผง เอ หนึ่ง เอ สอง นะครับ โดยแผง เอ หนึ่ง เอ สอง ก็จะสีก็ติดกันเลยในข้างบนก็จะเป็นสีน้ำเงินกลมเข้มเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นสีออกโทนม่วงๆสว่างๆหน่อยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นแผงสีดำก็จะเป็นชิ้นส่วนภายเกราะข้างนอกแล้วก็โครงในของเขาเล็กๆน้อยๆนะครับสำหรับแผง เอ หนึ่ง เอ สอง ไปแผง เอ สาม เอ สี่ ครับก็จะเป็นชิ้นเหมือนกันเลยนี่จะเป็นสีม่วงเหมือนเดิมครับนี่จะเป็นสีดำชิ้นส่วนภายใน อันนี้จะเป็น beam rifle แล้วก็โล่ของเขาแล้วก็เป็นช่วงเท้าของเขานะครับประมาณนี้อันนี้ก็จะเป็นช่วงข้อต่อทองเท้านะครับไปแผง บี หนึ่ง บี สอง ก็จะเป็นแผงชิ้นสีขาวเลยครับนี่จะเป็นชิ้นสีขาวจะเป็นชิ้นส่วนของโล่แขนขาช่วงกระโปรงเอ่อช่วงกระโปรงนะครับเอ่อประมาณนี้แล้วก็หัวด้านหลังครับแล้วก็เป็นขาของเขาแล้วก็ส่วนปากประมาณนี้สำหรับแผง บี หนึ่ง บี สอง นะครับต่อไป บี สาม บี สี่ นะครับผม บี สาม บี สี่ อาจจะเป็นชิ้นสีขาวจะเป็นชิ้นส่วนของขาของแขนของเอ่อช่วงประกอบลำตัวของช่วงขาซะส่วนซะส่วนใหญ่นะครับจะเป็นประมาณนี้สำหรับแผง บี สาม บี สี่ โอเคต่อไปก็จะเป็นสติ๊กเกอร์ฟอยล์ก็จะมีแค่มาแค่สองอันเท่านั้นก็จะเป็นสีเอ่อสีกันดั้มเบสนะครับก็เป็นตัว limited ของเขานี่นะฮะกล้องมันไม่โฟกัสอ่ะประมาณนี้อ่าเห็นไหมอ่าสติ๊กเกอร์ประมาณนี้ทั้งหมดก็จะมีสี่แผงประมาณนี้ที่เขาให้มาทั้งหมดครับหนึ่ง สอง สาม สี่อ่าสติ๊กเกอร์ก็ให้มาเป็นห้านะครับผมก็โดยให้ครบมาที่เขาให้ตามมาในกล่องเลยนะครับมาโอเคเพื่อเป็นการเสียเวลาครับเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะผมว่าตัวนี้ต่อมาแล้วมันจะเป็นอย่างไรครับครับผมไปวู้ เอาละครับผมนี่ก็ต่อเสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับสำหรับเจ้าปู่กันดั้ม ไอ เจ็ดสิบแปด สอง นะครับ The Gundam Base Color นะครับผมก็เป็นสีพิเศษจากทาง Gundam Base นั่นเองนะครับจะเป็นสีที่ดูค่อนข้างที่จะเอ่อธรรมดาไปนิดนึงก็จืดๆไปหน่อยก็จะเป็นสีโทนกันดั้มเบสครับสีน้ำเงินกับขาวนะครับแล้วก็ตัดม่วงนิดหน่อยนะครับผมโดยตัวรวมก็หุ่นตัวนี้จะบอกว่าประกอบง่ายมากคนที่เคยมีเอ้ยคนที่เคยต่อปู่ ไอ เจ็ดสิบแปด แล้วเนี่ยคุณจะรู้สึกว่าตัวนี้ต่อง่ายมากครับเพราะว่าปู่ ไอ เจ็ดสิบแปด มันไม่ค่อยมีอะไรซับซ้อนมากมายอะไรขนาดนั้นนะครับโดยในกล่องก็จะมีอาวุธก็มีแค่ beam rifle แล้วก็ shield หนึ่งอันนะครับผมมาเดี๋ยวก่อนแรกเรามาดูรายละเอียดของ shield ก่อนละกันครับมาเรามาเริ่มต้นเริ่มต้นดูกันเลยครับ shield ก็จะเป็นสีประมาณนี้นะครับก็เป็นสีน้ำเงินครับสีกันดั้มเบสครับมีสติกเกอร์ติดตรงนี้นะครับแล้วก็นี้จะเป็นชิ้นสีม่วงนะครับอ่ะก็เป็นสัญลักษณ์ของเขาครับตัวด้านหลัง detail ก็เป็นประมาณนี้นะครับใครอยากจะไปตัดเส้นอะไรเพิ่มก็ได้เลยนะครับโดยโลกก็จะเป็นประมาณนี้ต่อไป beam rifle ครับ beam rifle ก็จะรายละเอียดก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมโดย scope นี้ก็สามารถขยับได้นะครับในขยับได้ขนาดนี้นะครับขยับได้ขนาดนี้อ่าสำหรับ scope ของเขาแต่อย่าขยับแรงครับก็จะหลุดอย่างนี้นะครับโดยรายละเอียด detail ของทาง beam rifle ก็ทำมาได้ดีเลยทีเดียวนะครับอ่าประมาณนี้ก็ detail ใครจะไปตัดเส้นตัดอะไรก็ได้เลยครับโดยอาวุธในกล่องทาง Entry Grade สีกันดั้มเบสมีแค่นี้นะครับโอเคต่อไปเรามาดูตัวคุณปู่ ไอ เจ็ดสิบแปด สอง กันดีกว่านะครับผมในสีก็จะเป็นสีขาวที่ผมบอกไปตอนช่วงต้นเนาะโอเค detail ด้านหน้าก็จะตรงส่วนใบหน้าก็จะเป็นประมาณนี้นะครับก็ทำออกมาได้ค่อนข้างดีเลยทีเดียวครับสู้กับ high grade ได้เลยนะครับโดยตรงปากที่ผมก็แต้มแต้มสีดำเอานะครับ อันนี้จะเป็นส่วนหน้าอกนะครับอ่าก็จะเป็นสีกลมสีน้ำเงินนะครับนี่จะเป็นส่วนกระโปรงนะครับส่วนขา อ่ะผมลองขยับขยับเรื่อยๆแล้วผมว่าจุดตัวนี้ขยับดีมากเลยนะครับอ่ะข้างหลังก็จะเป็น beam saber มาให้สองคู่นะครับแต่ไม่มีพลาสติกชิ้นใสของ beam saber มาให้จะเป็นแค่ปลอกเฉยๆอ่ะโอเคเรามาดูจุดขยับดีกว่าเริ่มต้นที่หัวนะหัวก็หมุนได้ขนาดไหนเอ่ยหัวหมุนได้ สามร้อยหกสิบองศาเลยนะครับเรายกขึ้นยกลงอย่างนี้ได้นะครับนี่ยกขึ้นยกยกเงยหน้าได้ขนาดนี้นะครับเอาไว้ท่าเหมือนบินก็ได้หรือจะเป็นท่าเกมอีกที่เขายิงข้างบนฟ้าก็ได้นะครับแล้วก้มก็จะก้มได้แค่นี้นะครับก้มได้ไม่สุดโอเคต่อไปจะเป็นแขนครับแขนกลางได้ประมาณนี้นะครับแขนกลางได้เอ่อสุดได้ประมาณนี้นะครับนี่ขึ้นลงได้ขนาดนี้นี่แล้วเราเรียงแขนกลางขึ้นได้ขนาดนี้เลย นะครับอ่ะโอเคต่อไปเขาพับแขนพับพับได้แค่ไหนพับได้ประมาณนี้ นะครับแล้วก็พับได้ประมาณนี้ฝั่งนี้ฝั่งซ้ายนะครับส่วนตรงช่วงเอวจะบอกว่าช่วงเอวมันแน่นมากไม่สามารถขยับได้เลยนะครับผมไม่รู้ผมต่ออะไรผิดหรือเปล่าหรืออาจจะแบบมันจะเป็นจุดล็อกของมันเลยนี่ผมไม่แน่ใจก็ขอประทานอภัยด้วยนะครับแต่ตรงช่วงเอวขยับไม่ได้นะครับแต่ว่าถ้าใครต่อแล้วขยับได้ก็โอเคครับ ส่วนกระโปรงข้างก็เปิดได้ครับกระโปรงข้างเปิดได้เล็กๆน้อยๆครับนี่ครับกระโปรงหน้าเปิดได้นิดหน่อยนะครับเปิดได้นิดหน่อยอ่ะ โอเคต่อไปเรามาดูช่วงจุดขยับที่ขานะครับที่ขาตรงหัวเข่าเขาจะเป็นนี่นะครับเป็น step หนึ่งครับนี่ฟึบเลยเนี่ยจะเป็นแบบจะลื่นมากเลยครับสำหรับหัวเข่าหัวเข่านี่ก็จะลื่นนะครับขยับได้ดีมากฝั่งซ้ายครับ อ่ะฝั่งซ้ายก็จะเป็นประมาณนี้อ่าประมาณนี้นะสำหรับหัวเข่าฝั่งซ้าย ต่อไปจะเป็นข้อเท้าครับข้อเท้าก็จะเอนได้นะครับเอียงซ้ายเอียงขวาขึ้นหน้านี่ลงจับเอ่อ จิ้มได้ขนาดนี้เลยครับนี่จิ้มลงพื้นดินได้เลยครับขนาดนี้แล้วฝั่งนี้ก็เหมือนกันครับ ข้อต่อไม่มีจุดไหนหลวมเลยจะแน่นทุกจุดครับตัวนี้ผมว่าแน่นแน่นครับสำหรับ Entry Grade งานสีกันดั้มเบสของทาง ไอ เจ็ดสิบแปด สองตัวนี้ผมว่าว่าเอ่อข้อต่อแน่นนะครับแล้วก็ต่อง่ายมากไม่ยากเลยนะครับแต่สีค่อนข้างที่จะจืดไปนิดนึงใครมีแบบ อยากทำสีมันดูดุดันไม่เกรงใจใครก็ลองไปทำดูได้เลยนะครับสำหรับเจ้าตัว ไอ เจ็ดสิบแปด สอง สีกันดั้มเบสตัวนี้นะครับราคาตัวนี้สนนอยู่ที่ราคาสามร้อยสิบห้าบาทนะครับหาซื้อได้ที่กันดั้มเบสที่สยามสแควร์นะครับผมอ่าประมาณนี้ก็จะบอกว่าตัวนี้ต่อไม่ยากนะครับถ้าใครคนที่เป็นแฟนกันดั้มหรือใครที่เคยต่อปู่มาแล้วเนี่ยผมว่าตัวนี้ต่อง่ายมากแทบจะไม่มีอะไรซับซ้อนเลยต่อตาม pattern ได้เลยครับข้อต่อเอ่ออุปกรณ์มีนิดเดียวครับแล้วก็คู่มือมีนิดเดียวประกอบไม่ยากสำหรับน้องๆหนูๆที่เริ่มต้นประกอบหรือผู้ใหญ่คนไหนที่อยากเล่นงานกันดั้มก็ผมแนะนำตัวนี้เริ่มเป็นเปิดงานตัวแรกได้เลยนะครับมันจะมีอีกสีสีที่เป็นสี original ของเขาครับตอนนั้นราคาเขาจะถูกหน่อยนะครับแต่ตัวนี้มันเป็นสี limited ก็ราคาก็จะแพงขึ้นมานิดหนึ่งนะครับไม่นิดนึงน่าจะแพงเลยนะครับเพราะว่า Entry Grade ตัวตัวปกติมันราคาสองร้อยกว่าบาทนะครับหรือเอ่อประมาณนี้แต่นี่ตัวละสามร้อยสิบห้าบาทนะครับแล้วก็มันเป็นสี limited ก็เลยค่อนข้างที่จะราคาแพงนิดหนึ่งนะครับผมอ่ะโดยรวมก็สรุปตัวนี้ผมแนะนำว่าใครอยากลองซื้อมาต่อก็ซื้อมาต่อนะครับผมว่าตัวนี้สวยแล้วก็ต่อไม่ยากต่อง่ายเอาไว้ต่อเป็นงานอดิเรกเล่นๆขำๆก็ได้นะครับผมโอเคทั้งหมดของคลิปนี้ก็มีประมาณนี้แล้วผมว่าชอบอย่าลืมกดไลค์และฝากกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจผมในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับผมอ่ะโอเคก็อย่าลืมนะครับช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยแล้วก็ช่วงนี้เอ่อพวกอุบัติเหตุทางทางเดินถนนหรือภัยร้ายต่างๆมารอบตัวเราเวลาเราเดินทางไปไหนก็ระมัดระวังด้วยครับพยายามมองซ้ายมองขวาพยายามอย่าเล่นมือถือนะครับเดินทางปลอดภัยทุกคนแล้วก็ทุกคนโชคดีในการใช้ชีวิตช่วงนี้นะครับผมโอเคนี่ผมกับเจ้าปู่ ไอ เอ็กซ์ เจ็ดสิบแปด สอง สี่กันดั้มเบสขอตัวลาไปก่อนนะครับผมบ๊ายบายเจอกันใหม่คลิปนะครับบ๊ายบายครับฟู